อืม
อ้าวมึงวันพี่น้องเอ้ย
นี่จ้าไงเห็ดปลวกนะคะนี่ อ
โอ้อื
ม
ม
คุณนะ เวิ้งหนึ่ง อื
โอ้ย
ม นี่ไงค่ะ
อืม โอ้ถือถือขาเงี้ย อืม
คุณแน่คุณแน่พี่น้องอ่อนซ้อนน้ำบ่จ้า เห็ดปลวกนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
โอ้ยพี่ก็มี
เห็ดปลวกนะคะเห็ดปลวก นี่ก็มีจ้ะ เก็บหญ้าเอาก่อนจ้ะจึงจะเก็บจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็น
โอ้คุณนะ สวัสดีจ้าพี่น้องพอกันอีกแล้วเด้อจ้ากับนุชโก้ ชาแนลเด้อค่ะคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องนุชจะพามาเก็บเห็ดปวกจ้ะนี่ค่ะอยู่หน้าเห็ดปวกเลยเด้อค่ะนี่ มาพอเห็ดปวกหมู่หนึ่งจ้ะนี่ค่ะ มื้อนี้เป็นคลิปเก็บเห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้องนะ เก็บดอกใหญ่ๆให้พี่น้องรับชมก่อนเนาะ นี่ อืม นี่ค่ะ จะไปเลาขาเด้อค่ะทำความสะอาดขาเห็ดอยู่บ้านเด้อจ้ะ อึ๊บ อืม นี่ค่ะ จ้า นี่ อึ๊บ มันคาหักอยู่คาค่ะพี่น้อง โอ้ สงัดงัดขึ้นก่อนเนาะ อึ๊บ มาพอเห็ดหมูบักใหญ่เลยจ้ะ ใส่กระตาเลยเด้อพี่น้องที่นี่ พวนนะค่ะ อันนี้ค่าหักใหม่ โอ้หักยาวเลยคุณนะ สักลงมีตะหักหยาคาจ้ะ นี่ไง จ้ะ จุ่มใหญ่แล้วจ้ะจุ่มนี่บานแล้ว <laughs> โอ้ บานแล้วบานแล้ว ใส่กระตาเลยจ้ะ ไปทำความสะอาดขี้ดินอยู่บ้านเนาะจ้ะมันหลายไหมคะ นี่ดอกจุ่มๆสวยๆเลย อือหือพี่น้องยื่นมือมาจับน้ำกันเด้อนี่ มันมือมันมือ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดปวกออก คางาใหม่ข้างล่าง โอ้สับบัวเขาเลยพี่น้อง ได้ว่าได้โอ้ได้อยู่ อืม โห อ้าวงัดขึ้นมางัดขึ้นมา ยัง อึ๊บ นี่ค่ะ อู้อันนี้งามเลย ดามเสียมอย่าหักเด้อยามเสียมเอ้ย โอ้ อวบๆเลยค่ะ ปาดคือยาวแต่พุ่นนะหากเพิ่นไหม ว่านนะ น้อง แม่ งามๆเลย อึ๊บ อือหือ ยังโบเบิดเด้อจ้าพี่น้อง นี่ยังเหลืออยู่ค่ะ คันได้เห็นแล้วก็ต้องเก็บให้หมดนะคะนี่ <laughs> ปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่งเนาะเห็ดปวกกระได รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชกับโกในด้วยจ้าพี่น้อง จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่าก่อหญ้าตัวนี้ ปะ ชุบ งัดขึ้นงัดขึ้น บ่งัดบ่ได้พี่น้องขาเพิ่นยาวแห้ง โอ้ โมนี่จุ่มๆเลยจ้ะ ยังบ่บานอยู่ข้างเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่ มายื่นมือเขามาเก็บน้ำกันเด้อค่ะนี่ นะ กำลังงามเลยค่ะ มีอีกบ่มีอีกบ่ โอ้ โอ้ทางพี่ก็มี อ่ะ โอ้ทางพี่ก็มีตากล้องเห็นบ่นี่หลายแท้ เก็บตรงนี้ก็นอกจ้ะ โอ้หากอันนี้ยาวเลยค่ะ นี่จ้ะเห็นไหมคะ ใส่กระตาไปก่อน รับชมฟินๆเลยนะคะ รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามในเด้อจ้ะพี่น้อง ปุ่มกดติดตามก็อยู่ข้างๆนั่นแหละค่ะข้างๆคลิปนั่นจ้ะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในเด้อค่ะ เพื่อ คลิปหน้านุชได้ลงคลิปวิดีโอจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของ เอฟ ซี เนาะจ้ะ ค่ะเวลาลงคลิปใหม่จะได้รับส้มน้ำกัน ไปพร้อมๆกัน ทางคุณก็มีตัวนี้ อือหือ โอ้ดอกนี่คืออ้วนอุดมสมบูรณ์แต่พุ่นนะ อืมอันนี้แห้งอ้วนพี่น้องเลย อันนี้ย่างตะขา ถือเคียออก อืม จุ๊บโอ้ อืม อุ้ยขารู้สึก โอเค โอเคค่ะพี่น้อง เบิดเลยเด้อจ้าที่นี่ รับชมผลงานก่อนนะคะก่อนนั่นปิดคลิปเนาะจ้านี่ค่ะ ผลงานของการเก็บเห็ดวันนี้เด้อจ้าพี่น้องนะ เห็นบ่เห็นบ่ อ่ะสำหรับอันการเก็บเห็ดของมื้อนี้นุชก็ฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้าจึงพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง